สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงดึกๆแบบนี้เลยนะครับไคฮาแวร์ตซ์บอกว่าไม่ใช่ปัญหานะครับผมพร้อมควักเงินจ่ายค่าเดินทางเองเลยนะครับ ไคฮาแวร์ตซ์ครับยืนยันพร้อมที่จะจ่ายค่าเดินทางเองครับไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับหลังมีการจำกัดงบของเชลซีส่งผลให้พวกเขาเนี่ยอาจจะต้องนั่งรถบัสไปกลับเนี่ยสิบชั่วโมงเยือนมิดเดิลสโบรในวันเสาร์นี้นะครับ เชลซีครับผมถูกจำกัดให้มีงบสำหรับการเดินทางไปเล่นเกมเยือนเพียงแค่ สองหมื่น ปอนด์เท่านั้นครับภายใต้หนังสืออนุญาตพิเศษที่รัฐออกให้เนี่ยนับตั้งแต่เกิดการคว่ำบาตรกับเชลซีในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เกมที่พวกเขาเนี่ยจะเดินทางเยือนริวนะครับในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมีการจ่ายเงินล่วงหน้าไปก่อนการคว่ำบาตรด้วยนะครับจะมีผลเลยไม่ใช่ปัญหาแต่เกมหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะส่งผลให้พวกเขาเนี่ยหนีบสตาฟไปได้ไม่เยอะนะครับหากผ่านเข้ารอบไป นอกเหนือจากนี้ครับการนั่งเครื่องบินครับเพื่อเดินทางไปเยือนมิดเดิลสโบรในวันเสาร์ก็ถูกมองว่าแพงเกินไปด้วยนะครับและทำให้พวกเขาเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนมานั่งรถบัสและเดินทางไปกลับเนี่ยสิบชั่วโมงแทนนะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับ เชลซีครับพยายามเจรจากับทางรัฐบาลเพื่อขอให้มีการเพิ่มงบประมาณถึงอย่างนั้นเนี่ยฮาแวร์ตซ์บอกว่าเขาพร้อมที่จะควักเงินของตัวเองเนี่ยจ่ายค่าเดินทางเองนะครับ ผมจะจ่ายเองครับไม่ใช่ปัญหาหรอกนะผมว่านั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเราสำหรับเราแล้วนะการเดินทางไปลงแข่งขันคือเรื่องสำคัญที่สุดฮาแวร์ตซ์พูดแบบนั้นนะครับเขาให้สัมภาษณ์ ผมว่ากำลังมีช่วงเวลายากลำบากกว่านี้สิ่งที่ยากลำบากกว่านี้มากเกิดขึ้นในโลกอยู่แล้วนะครับมากกว่าห่วงว่าเราเนี่ยจะต้องนั่งรถบัสหรือเครื่องบินไปเล่นเกมเยือนผมจะจ่ายเองครับไม่ใช่ปัญหาเลย เราทุกคนเนี่ยคือนักฟุตบอลมืออาชีพเราต่างรู้ว่าเป็นสถานการณ์ที่ประหลาดสำหรับทุกคนในสโมสรเวลานี้ เราเนี่ยคือนักเตะเราโฟกัสกับการลงเล่นฟุตบอลและการแข่งขันผมว่านั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะทำได้เรื่องที่เหลือเนี่ยสโมสรต้องจัดการไม่ใช่นักเตะจะต้องมาจัดการนะครับ ผมพูดได้แค่นี้นะครับเพราะเราโฟกัสกับการแข่งขันอย่างหนักนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดนะสำหรับเราในเวลานี้เลยนะครับอันนี้เป็นคำพูดของไคฮาแวร์ตซ์นะครับเขาออกมาให้สัมภาษณ์เลยว่า อ่ะเนี่ยไปแข่งฟุตบอลเนี่ย อ่ะถ้ามันมีปัญหามากขนาดเนี้ยผมขอเดินทางและผมขอควักเงินเนี่ยของผมเองเนี่ยไปจ่ายเองดีกว่าเรื่องการเดินทางไม่มีปัญหาสำหรับผมแต่อยากให้ สโมสรเนี่ยช่วยตระหนักหน่อยนะครับว่าการเดินทางเนี่ยมันสำคัญกับนักเตะจริงๆนะครับออกการพักผ่อนการถึงที่หมายแบบรวดเร็วกว่าเดิมนะครับมันก็มีผลแต่ตอนนี้เชลซีลำบากจริงๆนะครับโอ้โหถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้นี่ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกครับสวัสดีครับ